จุดเสี่ยงที่กระทิงข้ามถนน เส้น 3052 ก็คือจุดที่น้องดีมชนเนี่ยจะชื่อเส้น 3052 นะครับ เส้นนี้ จุดที่น้องดีมชนก็คือจุดนี้นะครับ ตรงเนี้ยชนมา 3-4 เคสแหละ นะ จุดที่ชนบ่อยๆอย่างที่ผมบอกก็คือจุดบริเวณบ้านรักต้นไม้บริเวณด้านนี้ นะครับ ก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านคลองทรายที่เป็นรูปปั้นกระทิงทางเข้าหน้าหมู่บ้าน โค้งตรงเนี้ย บ่อย นะ แต่เหตุเกิดไม่กี่วันมานี้ที่น้องดีมโดนก็คือจุดนี้ก็คือครัวสีดาโซนนี้ นะครับ อีกจุดที่ห่างออกไปก็จะเป็นโซนที่ว่าไปทาง ครัวอิ่มสุขอะไรทางด้านนี้แหละ ซึ่งพฤติกรรมของเขาก็คือต้องการที่จะข้าม จากด้านนี้กลับเข้ามาสู่ป่าที่อยู่ทางด้านเขาใหญ่ด้านล่างหรือว่าเขาแผงม้า เราก็เลยทำเป็นจุดเสี่ยงไว้ประมาณ 22 จุด แล้วก็จุดต่างๆเหล่านี้ผมก็ได้ส่งข้อมูลพูดคุยกับทางหลวงชนบทนะครับ ที่เขาดูแลเส้นนี้เนี่ย ส่งข้อมูลให้นะครับ ให้ทางนู้นเนี่ยได้ช่วย จัดหางบประมาณมาในเรื่องของการ ติดไฟเพิ่ม นะฮะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทางหลวงเนี่ยได้มาติดป้ายเพิ่ม ป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่เพื่อที่จะให้ ประชาชนผู้สัญจรเนี่ย อาจจะเป็นคนแถวนี้รู้ดีอยู่แล้ว แต่คนที่มาจากที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเส้นที่มีสัตว์ป่าข้ามถนนอยู่ตลอด เส้นนี้ ซึ่งก็ ช่วยให้ประชาชนได้มีความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงไฟส่องสว่างเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก ไม่มีสถิติกระทิงชนบริเวณที่มีการส่องสว่างของไฟเลยนะ แต่ช่วงที่มันเริ่มห่างจากไฟ มีความมืด นะฮะ แล้วก็ใกล้จุดที่ว่ามีหญ้ารกมีอะไรพวกนี้ นั่นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาชอบข้ามจุดนั้น ซึ่งจุดเหล่านี้ก็ผมเลยเอามาลงเป็นจุดเสี่ยงไว้ว่าถ้าเกิดว่าจะสร้าง ระบบที่ช่วยให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยในการสัญจรก็น่าจะเป็น 22 จุดนี้แหละที่อยากจะให้เพิ่ม